สำหรับเรื่องเซ็กหรือความรักแบบลึกซึ้งนะครับนะสำหรับชาวราศีตุลเขาบอกว่าเรื่องเซ็กเนี่ยเป็นเพียงแค่อารมณ์หนึ่งของชาวราศีตุลนะครับนะหากเขาถูกใจใครเป็นพิเศษเนี่ยคนคนนั้นก็จะสามารถมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะกับตัวเขาได้ไม่ยากนะครับเขาหรือเธอนะชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่จัดได้ว่ากล้าได้กล้าเสียแหมใจนักเลงนิดนึงนะและหากใครที่กล้าพอที่จะเข้ามาคบกับเขานะหรือเธอเนี่ยนะครับเขาหรือเธอก็จะพร้อมจะพิจารณาอยู่เสมอนะและยิ่งถ้าเป็นคนที่พร้อมให้ทุกอย่างกับเขาได้แล้วก็นะชาวราศีตุลก็จะพร้อมที่จะลองคบแล้วก็มีความสัมพันธ์เขาเรียกความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งได้นะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะคุณเองอาจจะเป็นของเล่นของเขาหรือเธอก็ได้นะครับนะและเมื่อเขาเบื่อหรือเจอคนใหม่ที่น่าสนใจกว่านะเขาก็จะโยนของเก่าอย่างคุณทิ้งนะโอ้โหใจร้ายจริงๆเลยและอะไรล่ะที่ชาวราศีตุลต้องการชาวราศีตุลต้องการคนที่พร้อมจะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้กับเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือการกระทำนะครับคนคนนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่มั่นคงและไว้ใจได้นะครับแต่ชาวราศีตุลเนี่ยกลับไม่ต้องการให้ใครเนี่ยนะครับมาผูกมัดหรือตั้งกฎเกณฑ์กับเขามากๆนะและอีกอย่างที่เขาต้องการก็คือคนที่สามารถพูดคุยและเป็นที่ปรึกษา กับตัวเขาหรือเธอได้นะครับนะหากใครเนี่ยนะครับทำได้อย่างนี้แล้วก็นะครับชาวราศีตุลก็จะพร้อมที่จะญาติดีด้วยนะครับและมอบความรู้สึกที่ดีๆให้รวมแล้วเนี่ยนะครับดูเหมือนชาวราศีตุลเนี่ยจะเอาแต่ใจแต่แท้ที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนที่คิดและพิจารณามากๆก็เท่านั้นเองนะครับเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวของเขานะครับนะถ้าคุณเองเนี่ยนะครับนะได้คบกับชาวราศีตุลก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ใช้ได้นะ ชาวราศีนี้จัดได้ว่าเป็นคนที่น่าคบหาอีกหนึ่งราศีเลยทีเดียวนะครับอ้าวตรงไม่ตรงไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับไงก็ขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปนะครับ